หลักใหญ่ใจความทั้งหมดนี่คุณธนวัฒน์ คน ยังมอง แบบ แบบกึ่งกึ่งเชื่อกึ่งกึ่งไม่เชื่ออยู่ว่า ไอ้นักการเมืองเนี่ยมันเลวจริง
ครับ
ๆมันฉ้อฉลมันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันกลั่นแกล้งข้าราชการประจำเราตั้งหลักสักนิดหนึ่งนะครับตั้งหลักคิดที่จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งวิธีคิดนะครับว่า
ครับ
ในทุกยุคในทุกสมัยเลยครับ ในเรื่องการฉ้อฉลนี่ วันนี้ข้าราชการ ที่เกือบเที่ยงแล้วแวบไปโน้นแวบไปนี้นัดเด็ก นัดสาวบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ
นั่นเป็นพฤติกรรมหนึ่งแห่งการฉ้อฉลนะ
ครับ
คือเป็นการคอร์รัปชันเวลา
ครับ
ครู จะต้องอาบน้ำไก่ก่อน
ตอนเช้า
จะต้องเคล้าไก่ก็นั่งพ่น ก่อน
ครับ
นั่นก็เป็นการคอร์รัปชัน
ครับ
ผมกำลังบอกว่า ทุกอาชีพทุกยุค ทุกสมัย มีการคอร์รัปชัน
ครับ
อย่าไปโปะใส่ว่านักการเมืองเท่านั้น โอ้โหมันโกง
ครับ
โอ้มันคอร์รัปชัน
ครับ
แต่ถ้าถามว่ามีไหมมี
ครับ
และทุกอาชีพครับ ข้าราชการประจำเอา ยศนายพลก็แล้วกันพลตรีพลโทพลเอก
ครับ
จะเป็นตำรวจจะเป็นทัพฟ้าทัพเรือบก
ครับ
ที่มีบ้านหรูหรา ปลดเกษียณแล้ว ตังมีอยู่เป็นพันพันล้าน
ครับ
ผมถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่ ไม่น่าจะเยอะจากผมนะเงินเดือนอะ
ครับ
แต่โอ้โหมีตังแอบอยู่ตรงนั้นซุกตรงนี้ แล้วกติกาสังคมไทยมองได้ชัดเลยนะคุณ
ครับ
ว่า ยกเว้นข้าราชการไว้เยอะเลย
ครับ
เรื่องการเรื่องบัญชีทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จะมาเน้นมาเข้มอยู่ที่ ตรงนี้
การเมือง การเมือง
นักการเมือง
ครับ
เขาทำการบ้านเพื่อที่จะทำให้คนมองว่าการเมืองเนี่ยไม่ดี
ครับ
นานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่
ก็ตั้งแต่โน้นเลย
ตั้งแต่หลังสองสี่เจ็ดห้ามานะ
ใช่ครับ
ในฝ่ายประชาธิปไตยที่รู้สึกรู้สึกว่าชนะจริงๆรวมแล้ว
ครับ
เอาสักสี่ห้าปีพอมั้ง
ครับ
น่าจะแค่นั้นแหละ
คือสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยฮะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับมาเป็นประชาธิปไตย
ครับ
เพราะฉะนั้นฝ่ายที่สูญเสียอำนาจ คืออำมาตย์ที่อยู่รอบ อำนาจสูงสุดนะครับ
ครับครับ
ก็สร้าง ทัศนคติความเชื่อ ว่าตัวแทนของประชาชนที่ผ่านกระบวนการของประชาชนนั้นจะเป็นคนไม่ดีทุจริตมั่งโกงมั่งฉ้อฉลอะไรสารพัดนะครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาถึงวันนี้แปดสิบเอ็ดปี
ใช่ใช่
และ ไม่มีการลดลาวาศอกเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคนที่
เขาทำการบ้านตลอดไงเขาทำการบ้านตลอด
ตลอดครับ ที่เราพูดรวมๆว่า เอ่อ อีแอบ
อืม
พวกที่ ใช้รูปแบบที่ ที่ใช้รูปแบบกฎหมายหรือใช้รูปแบบอะไรสุดแต่ที่อิงอยู่
สั่งจากคนนอกรัฐธรรมนูญ
จากคนนอกรัฐธรรมนูญนะครับ
จากมือมองไม่เห็น
ครับตรงนี้เราพูดรวมๆว่าอำมาตย์
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มอำมาตย์พวกนี้ครับเมื่อตัวเองบางคนเนี่ยครับไปจากชนชั้นไพร่ ได้รับการยกย่องพัฒนาไปสู่ขั้นสูงที่ไปอยู่ในตรงนั้นก็ได้ประโยชน์จากส่วนนั้นก็หันมาเหยียบย่ำตัวแทนของชนชั้นไพร่ พูดง่ายๆว่าทรยศต่อชนชั้นไพร่เพราะงั้นตัวแทนของประชาชนชนชั้นล่างนะครับ ที่ขึ้นไปสู่อำนาจ ที่พอจะสนองตอบเจตนาของประชาชนได้เขาก็ต้องทำลายเพราะงั้นองค์กรอิสระที่มีอยู่ในกฎหมายธรรมนูญ ห้าองค์กรมีทหารเสริมเป็นองค์กรที่หกที่ผมพูด
ครับ
พวกนี้จะเพื่อเป็นตัวค้ำยันให้กับฝ่ายที่เป็นอำมาตย์หรือต้องการกำกับประเทศไทยทั้งนั้น ไม่ได้มีความหมายว่า
ไม้ค้ำริมตึก
ใช่ไม่คำริมตึกไม่ได้มีความหมายว่า
ครับ
ช่วยกันในเจตนาตามหลักแนวคิดว่าให้เจตนาของประชาชนนั้นนำไปสู่เป้าหมาย
เรื่องที่น่าทำเยอะมากวันนี้
ครับ
มีการปลุกกันเรื่องช่อโกงแหละ
ครับ
ช่อโกง โกงทั้งโคตร
ครับ
คือการตั้งรูปแบบวาระแห่งชาติ
ครับ
เรื่อง การโกง
อย่างนี้ครับ
แล้ว ให้ย่อยละเอียดเลย
ครับ
หนึ่งข้าราชการโกงไหม
ครับ
หนึ่งนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่มีข้าราชการครูมีข้าราชการหมอกระทรวงสาธารณสุขไอ้นู้นไอ้นี่แล้วจี้เลย
ครับ ครับ ครับ
จี้
ครับ
จี้เจาะเจาะทิ่มทิ่มและผมเชื่อว่าน้องออกหมด
อย่างนี้คุณสมพร
แต่นี่ เป็นการพูดท่อนเดียวกันทั้งนั้น
ครับ
โกงเน้นกันแต่ว่าที่โกงนักการเมืองเนี่ยโกงเราจะต้องเลิกการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมอยากให้ทุกท่านคิดตาม อย่างบรรจงละเอียดละเมียดละไมนะครับว่าที่ข้างบ้านท่านเนี่ยผมเชื่อว่าตื่นเช้ามาทุกท่านจะต้องเจออย่างน้อยที่สุดหนึ่งข้าราชการเลยครับ
ครับ
ไม่เป็นครูก็เป็นหมออนามัย
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ครับ
เอ่อ เป็นทหาร
ครับ
ไหนคุณช่วยจับตามองวันนี้เราเว้นคำว่าการเมืองโกงสักวันหนึ่ง
ครับ
มันประพูดกันจังแล้วเหนื่อยกันจังแล้วเรา ไปเจาะดู มันโกงเวลาไหม
ครับ
มันโกงตังไหม
ครับ
มันโกงลักไอ้จำพวก ของหลวงขายไหม
ครับ
มันโกงจำพวกจำพวกน้ำมันหลวงขายไหมสารพัดโกงครับที่ไม่ใช่มาจากนักการเมือง
ครับ
น้ำมันเถื่อนเอาปักใต้เราเนี่ย
ครับ
ยังขายกันครึม
ครับ
กลไกสำคัญอยู่ที่ข้าราชการ
ครับ
ผมจึงพูดเพื่อที่จะบอกว่าไหนไหนวันนี้เราชูเรื่องโกงกันจนดังกระหึ่มและทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ไหนชูกันให้มันทุกวงการสักที
ครับ ทุกวงการครับมีโกง
ตั้งแต่โกงภาษี
ครับ
ตั้งแต่โกงไอ้นั่นไอ้นี่พ่อค้าคือ
ครับ
แล้วผู้รับเหมา
ครับ
โกงกันทั้งนั้นไม่มากก็น้อย
ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดว่าโกงดีนะแต่ว่าอย่าไปโปะอยู่ที่การเมืองกลุ่มเดียว
ครับ คือคุณสมพรครับ
มันต้องมองให้รอบทั้งองค์คาพยพทั้งหมด
ณ วันนี้เรายอมรับว่า ทุกภาคส่วนทั้งราชการ และก็การเมืองนั้นโกงโกงจริง
ครับ ครับ
เรายกตัวอย่างเรื่องของการเมืองโกง เช่น สมัยคุณธารินนิมาเหมินเหตุและผลจากพลเอกชวลิตลาออก
อืม
มีบริษัท ที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องล้มประมาณ สิบหก หรือ สิบเจ็ด บริษัท คุณธารินนายชวนเป็นนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคุณธารินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ขยายเพดาน ในที่สุดบริษัทก็เจ๊งถึง ห้าสิบหก บริษัทโดยประมาณ คือขยายเพดานให้กว้างขึ้น บริษัทก็ล้มมากขึ้น มีทรัพย์สิน พูดให้ไม่ไพเราะก็คือ
นี่เน่า
ทรัพย์สินหนี้เน่า
ครับ
แปดแสนกว่าล้าน พอแปดแสนกว่าล้านไปขายได้สองแสนขาดทุนไปหกแสนกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมีคนไปร้องต่อปปช ปปชปรากฏว่า คงจะสรุปมาตรงที่ขาดอายุความนั่นแหละครับ เหตุและผลที่ผมชี้ตรงนี้เนี่ยครับเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการที่จะบอกว่าปปชนั้นไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนอีก มาจาก อี แอบอีก
อืม
มาจากอำมาตย์อีก
อืม
เพราะฉะนั้น
มือมองไม่เห็นอีก
มือมองไม่เห็นอีกเพราะฉะนั้นการไม่ชี้ช่องหรือการไม่กำหนดอะไรออกมาให้ชัดเจนให้ประชาชนเห็นว่าโกง
อืม
ในสายนั้นเนี่ยก็โกงได้ เพราะว่าเขาบอกว่าขายไปหกแสนกว่าล้านเนี่ยซึ่งถ้าเราเก็บข้อมูลจริงๆแล้วก็ได้กำไรกันไปอื้อเลยครับตังทอนเนี่ยนะพูดง่ายๆ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเด็กของสายอำมาตย์เนี่ยครับโกงได้ เมื่อสายอำมาตย์โกงได้สายประชาชนขึ้นไปมีอำนาจเป็นรัฐบาลที่มาจากมติประชาชนผมเองนั้นไม่ได้มีความหมายว่าเป็นคนของพรรคการเมืองไทยรักไทยหรือเพื่อไทยหรือพลังประชาชนไม่ใช่นะครับแต่ผมเลือกการเมืองด้วยเหตุและผลแต่ยอมรับว่าผมก็เลือกไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็เพื่อไทยนี่แหละ
อืม
ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
พอภาคประชาชนเริ่มที่จะเข้มแข็งมีตัวแทนไปเป็นนายกรัฐมนตรี กระแสโกงออกมา
อืม
ทั้งๆที่ประชาธิปัตย์ก็มาจากการเลือกตั้งแต่เราก็ย้อนกลับไปที่ว่าประชาธิปัตย์นั้นเขาเชื่อมโยงกับผู้ที่ เป็นฝ่ายอำมาตย์อยู่แค่ไหนประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นตรงนี้เนี่ยครับว่าฝั่งประชาธิปัตย์คุณสุเทพสปก
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เจ๊งโรงพักก็เจ๊งอะไรก็ก็เจ๊งหมดไอ้โครงการไทยเข้มแข็งก็เจ๊งแล้วทำไมเราไม่พูดเรื่องโกง ก็เด็กเส้นนะ เด็กเส้นก็ก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ถูกไหมฮะ พอเด็กเส้นไม่เอาเรื่องนี้มาพูดเพราะเด็กเส้นกลุ่มนี้เนี่ยไปรับใช้
เด็กของเขาว่างั้นเถอะ
เด็กของเขา ทีนี้พอตัวแทนประชาชนมามีอำนาจเขาก็เริ่มพูดเรื่องโกงและจัดการให้โดยให้คุณสุเทพซึ่งเป็นเจ้าตัวในการขับเคลื่อนให้ให้ภาพลักษณ์ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยภาพลักษณ์นายกชวนเนี่ยเป็นภาพที่เป็นโกงนะครับคุณสุเทพ
อืม
แต่คุณสุเทพกลับมาพูดว่า อันนี้โกงทั้งโคตร ผมกำลังจะไปที่ เหตุที่และผลที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะว่าเรายังเดินไปไม่ถึงประชาธิปไตย เพราะเรามีอีแอบ
ใช่
เพราะเรามีอีแอบที่สนับสนุนเด็กเส้น
ใช่
แล้วก็ไม่ชี้แล้วก็อีแอบมีอำนาจตั้งองค์กรอิสระ มือที่มองไม่เห็นตั้งโน่นตั้งนี่ตั้งนั่น คนประชาชนออกไปเรียกร้องประชาธิปไตยตายเก้าสิบแปดศพ ด้าน กลุ่มองค์กรอิสระไม่ได้ยิน ใช่ไหมฮะไม่ได้ยิน
มันเกินจะชัดเลยบ้านเมืองเราเนี่ย
อ่าทีนี้พอมันชัดอย่างนี้ผมก็เลยชวนคุณสมพรพูดว่าเหตุและผลที่มันเป็นอย่างนี้ที่มาโฆษณาชวนเชื่อได้นะครับ เพราะว่าระบบมันมันพันเกลียวกันอยู่ระหว่าง เผด็จการซ่อนรูปกับประชาธิปไตย
คุณลองคิดอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ครับ
ที่เขาด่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 า
ครับ
ชอดชอดชอกันนะ
ครับ
เอาเช่น ด่าคุณปูก็แล้วกัน
ครับ
นะครับนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ยังอยู่ต่ออีกเหรอโอ้โหหน้าด้านจังเลย
ครับ
อันนี้นี่นี่นี่ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบสำนวนในแบบพื้นบ้านปักษ์ใต้นครศรีธรรมราชบ้านผมเนี่ยท่านผู้ชมครับ ว่า โจรเนี่ย
ครับ
มาล้อมคอกวัว ว่าจะปล้นวัวให้หมดแล้ว
ครับ
แล้วโจรก็มาเยอะ มาปิดปากตรอกนั่นคนจะเข็นข้าวจะ
ครับ
ทูลของ
ครับ
เดินผ่านลำบากเหลือเกิน
ครับ
แล้วคนก็ด่าเจ้าของวัว
ว่าไม่ยอมให้สักที
มันน่าด้านจังเลยว่ะเจ้าของวัวเนี่ย
ไม่ยอมให้
โจรล้อมอยู่
ครับ
สามสี่สิบวันแล้วสี่ห้าสิบวันแล้ว
ครับ ครับ
ให้มันไปซะเถอะ
ครับจะได้จบจบ
ก็วัวก็สัตว์เอง
ครับ
ก็วัวตัวนึงกี่บาท
ครับ
ซื้อใหม่ก็ได้
ครับ คุณสมพรครับเราต้องไม่มองข้ามส่วนหนึ่ง
เนี่ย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 
ครับ
จึงกลายว่า คนมาด่าเจ้าของวัว
อ่าครับ
ผมถึงบอกย้ำอีกครั้งว่าเราต้องอ่านรัฐธรรมนูญต้องอ่านกฎหมายบ้างนะครับว่า เมื่อยุบสภาแล้ว
ครับ
นายกรัฐมนตรี
ครับ
ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะ
ครับ จนกว่า มีรัฐบาลใหม่ครับ
ได้รัฐบาลใหม่ว่างั้นเถอะ
เพราะฉะนั้น
ถ้าลาออกเดี๋ยวนี้แล้วติดคุกพรุ่งนี้นะใครจะเอา
ครับ ครับ
ผมก็ไม่เอานายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่เอา
ในจุดที่กปปสเขาพูดหรือคนที่เขาพูดเรื่องโกงกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
เอ่อเราต้องไม่ลืม ว่าเมื่อครู่เราได้พูดว่าองค์กรอิสระเนี่ยบวกด้วยหนึ่งทหารเนี่ยเป็นของ กลุ่มชนชั้นนำ
ครับ
บวกด้วยอำมาตย์ที่เป็นดีแอบ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น การที่ตัวแทนภาคประชาชนเนี่ยครับได้เป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาลบริหาร แล้วก็องค์กรอิสระเหล่านี้ที่ผมบอกว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของเขานะครับปปช
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ ถูกไหมฮะ
ครับ
โน่นนี่นั่นสารพัดในกระบวนการทุจริตหรือโกงทั้งหมดเนี่ยครับ ใช้องค์กรเหล่านี้จัดการได้แต่องค์กรเหล่านี้ยังจัดการไม่ได้ นี่ผมไม่ได้อธิบายแทนนายกยิ่งลักษณ์นะครับผมไม่ได้อธิบายแทนพรรคเพื่อไทยแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคุณไม่ใช้องค์กรที่มันมีอยู่ในประเทศนี้ มาจัดการคุณยิ่งลักษณ์มาจัดการรัฐบาล แต่คุณพูด
จัดการเรื่องอะไรประเด็นอะไร
ก็เรื่องโกงนะครับ
อ๋ออ๋อครับ
ก็จัดการเอาเรื่องโกงเนี่ยครับที่คุณ
แจ้งโกงแจ้งความ
ก็ว่ากันไป
หลักฐานอะไร
หลักฐานก็เอาไปเข้าสู่กระบวนการเข้าสู่กระบวนการ
จับเข้าคุกก็ว่ากันไป ใช่ใช่ใช่
แต่ที่คุณพูดเรื่องโกงเนี่ยครับอุปโลกเรื่องโกงโกงทั้งโคตรอะไรสุดแท้แต่เนี่ย วาทกรรมเหมือนเดิม
ในยุคพระยาสันนะ จะเดินเป่าร้องแถวฝั่งธนบุรี
ครับ
ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเสียสติแล้ว
ครับ
เฆี่ยนตีพระเมื่อคืนนี้
ครับ
ทีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องศาสนาเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากคนตกอกตกใจเลย
ครับ
เหรอ ถ้าเองไม่เชื่อ วันพรุ่งนี้จะพาพระที่ถูกเฆี่ยน ตีมาให้ดู ก็เอาใครไม่รู้แล้วโกนหัวเข้า ก็ห่มควับควับจีวรห่มเขาเรียบร้อย มาถึงก็จัดการให้ดูเลยแผลเต็มไปหมดคนก็ร้องห่มร้องไห้ตายแล้ว เขาเป่าทุกวัน
ครับ
เจ้าตากเสียสติ
ใส่ความ
ทรงสติฟั่นเฟือน บ้า
ครับ
สับสับสามัญชนเราว่าบ้าก็แล้วกัน
ครับ
ผมเนี่ย ไปสอนนักศึกษาหลายมหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับปริญญาโทมั่งปริญญาเอกมั่ง ว่า ไหนใคร เคยเจอคนบ้าบ้าง
ครับ
แถวแถวบ้านคุณบ้านเธอทั้งหลาย ยกมือทั้งห้องเลยครับ
ครับ
คนที่บ้า เรียกว่าเพศเลือดอะมาแล้ว
ครับ
เพศเลือดก็มีถูกของก็มีอ่านหนังสือเยอะนะครับบ้าหนังสือใหญ่
ครับ
บ้าเพี้ยนไปเลยเอามี
ครับคนไม่
อ้าว เมื่อทุกคนเห็นแล้ว ใครเคยเห็นคนบ้าถูกฆ่ามั่ง
ครับ
โอ้โหคนไม่มีทุกคนไม่ยกมือ
ครับ
อ้าว ผมจึงถามว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นกษัตริย์ผู้สร้างกรุงธนบุรีผู้กู้ชาติด้วย
ครับ
สมมติว่าท่านทรงเสียสติจริง
ครับ
แล้วจะต้องฆ่าท่านทำไม
ครับ
ไหน ใครเชื่อว่าฆ่า เพราะเสียสติหรือฆ่าเพราะเป็นการยึดอำนาจทั้งห้องเลย ยกมือพร้อมกันเดี๋ยวนั้นเลยคิดน้อยมาก
ครับ
ยกมือให้ฝ่ายที่ว่า
ยึดอำนาจ
ยึดอำนาจ
ครับ
ผมว่าเก่งเลยเธอเดี๋ยวครูจะพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
แล้วเธอเถียงให้เสร็จ
ครับ
เดี๋ยวครูมา แล้วจะถามเธอต่อนะ
ครับ
เพราะการสอนปริญญาโทปริญญาเอกจะต้องสอนให้เขาคิดเยอะๆไง
สอนวิธีคิดสอนวิธีคิดใช่ครับ
ผมจึงถามว่าม็อบกปปสนี่
ครับ
ใช้ สูตรพระยาสัน
ครับ
ที่เดินเปล่า
ครับ
พอคนเชื่อแล้ว
ใส่ใส่ความทุกวัน
ก็ แย่งอำนาจเลยไง
ครับใส่ความทุกวัน ใส่ความใส่ความใส่ความซึ่งในการใส่ความนี้โจทย์ที่ตั้งเนี่ยซึ่งจะมีองค์กรรับรองรองรับอยู่
อืม
จะเป็นองค์กรอิสระหรือว่าทหาร
อืม
ที่เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะยึดอำนาจได้ ปรากฏว่าถึงเวลานี้นาทีนี้นะครับ ผมยังมองในแง่มองในในในทางในทางดีว่าการยึดอำนาจ เมื่อครู่คุยกับคุณสมพรว่า ฐานประชาชนที่ชอบพฤติกรรมอันธพาลแบบคุณสุเทพมีจำนวนน้อยกว่าคนที่รักความถูกต้อง
ครับ
แล้วฝ่ายที่รักความถูกต้องเดินในเส้นทางประชาธิปไตยนั้นกบแน่นอยู่ อาจจะแสดงพลังในวัน ในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยฮะที่เขาบอกเขาจะรวมพลังกันคือเล็กๆน้อยๆเนี่ยก่อน ผมเชื่อว่าทหารก็แบ่งเป็นสองส่วน
ใช่
ฝ่ายที่เห็นด้วยกับยึดอำนาจ กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ เพราะงั้นแนวทางที่คุณสุเทพเดินอยู่เพื่อให้สนองตอบต่อฝ่ายที่ยึดอำนาจ ฝ่ายที่เป็นทหารนั้นก็ไม่ค่อยจะกล้า เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีฐานมวลชนเป็นตัวหนุน
เป็นการพูดในภาพรวมว่า
ครับ
การจะปล้นสิ่งของครั้งนี้
ครับ ครับ
คนบ้านนอกเช่นคุณครับผมเนี่ยนะเอาปล้นวัวปล้นควายก็แล้วกันนะมันชัดดี
ครับ ครับ ครับ
ปล้นเมื่อปีสี่เก้านั้น
ครับ
มันไม่มีคนเฝ้าเลย
ครับ
มาถึงก็จูงเอาแล้วตีหัวปอกหม้อปอกหม้อแกงคั่วกินกันอีหมีพี่มัน
ครับ ใช่ครับ
แต่มาครั้งนี้ เต็มไปหมดร่วมกันอยู่เวรอยู่ยาม
ครับ
รักษา สิ่งที่เป็นสมบัติของหวงของเขา มันจึงยากทุกอย่างไง
ครับ
ไหนตำรวจ
ครับ
ไหนทหารสองสามตั้งแต่สี่ก๊กห้าเสี้ยว
ครับ
ตั้งแต่เสื้อแดงตั้งแต่เสื้อขาวคนไม่มีสีแต่รักประชาธิปไตย
ครับ
ล้วนแต่เป็นยามมาปกป้องมาเฝ้าของรักของหวงเขา
ครับ
ของรักของหวงเขาไม่ใช่แปลว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
แปลว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
แต่บังเอิญมีคุณยิ่งลักษณ์กับคุณทักษิณอยู่ด้วยตรงนั้น
ครับ
มันจึงไม่ง่าย
ครับ ไม่ง่ายครับ
ใครคิดว่าง่ายผิดนะครับ
ไม่ง่าย
และนี่คือโครงการแห่งความร่วมมือ ซี เอส ที วี นครศรีธรรมราชกับเอเชียอัปเดตครับวันนี้ที่ปักษ์ใต้ครับเราทั้งสองลาพร้อมกันและพบกันคราวหน้าครับขอบพระคุณ โชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ